โอเคนะครับผม เพราะว่าผมจะลาม แล้วนะ วันนี้ก็จะมากิจกรรมนะครับ นี่ครับเสิร์ฟความหวาน กวาดไอเทมนะครับนี่ให้เรากดรับไอติมไป มันจะให้เราล็อกอินแล้วก็สั่งกำจัดศัตรูนะครับ สาม ตัวหกตัวสิบสองตัวนะครับผม เราก็กดมาตรงนี้ครับ นี่ครับก็กดเข้าไป รอก่อนนะครับแป๊บนึง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับผมมา เนี่ยมันจะเป็น โคนรสชาติท็อปปิ้งนะครับ ให้เราปลดล็อกหนึ่งสิบสองก็จะ ได้เป็นกระเป๋านะครับอ่ะ เป็นกระเป๋ามะพร้าวปริศนา ปลดล็อกถึงแปดก็จะได้กระเป๋ากัปตันซัมเมอร์ แล้วก็ปลดล็อกถึงสี่คล้ายๆอันคายนะครับ หมุนไป นี่ครับได้โคนมาแล้วนะ หมุนต่อครับ ได้รสชาติ หมุนต่อไปอีกครับ ได้ท็อปปิ้ง ครับเราก็ทำ แล้วกด กด แล้วกด แล้วก็ทำนะครับ นี่ครับคนเหมือนกับระดับความเหมือน ห้า อันเลยนะครับอ่ะ แล้วก็หมุนอีกครับ มันปลดล็อกได้สามอันแล้วนะ ได้รสชาติ รสชาติสีรุ้งเลยนะ โทเค็นผมก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ แชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ บ๊ายบาย